เด้อแม่ไปส่งและกัน
นี่นี่มาฟัง เด้อแม่ไปส่งแล้วก็กลับมาฟังเอา
อาจารย์กะลามือ
นั่น อืม นี่ดีเลยบอกเขาบอกไปแล้วเด้อ เอาไปตาม ถ่ายอยู่บ่สิถ่ายรูปอยู่บ่ อ่าพี่หมอนถ่ายให้เลยจ้ะไปเอาเสือมา
เสื้อผ้ามัน
โอ้ยได้บ่เป็นหยังบ่ต้องเอา
บอกคนแต่หึง
มันจะลง บอกแม่บ่ได้อยู่คอนเสิร์ตด้วยลูกอืมแม่ไปส่งคนแล้วก็กลับมา นี่ดีถามเห็นบอกหันก็บอก
ไปช่วงไปเจ้า
กลับมาสิมารถหยังบัด โอ้ สิท่านบ่ต้องเบิ่งเวลา <laughs> เอาอะไรเอาหลายๆสีนะแม่ละเพิ่นเอาแต่สีเดียวออกมา ม่วนให้พี่หมอน แม่น เอาตัวถ่ายวิดีโออยู่ไหนเนี่ยอ๋อกินแล้วบ่ เอาเสื้อไว้มาผ้าใส่เฮาให้เฮานี่ก็ได้ เออ โอ้ยมันคือใครออกใครออกใส่ลูกเพชรเป็นแม่อะไรพุ่นน่ะ
ข้าแมวเลยไม่ข้าแมวก็ได้
อืม ให้ทายอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวเป้าเลยน่ะ
เขากินหมูกระทะเหรอ
เดี๋ยวเป้าเพิ่นเพิ่นเล่นกัน
มาซื้อเสืออีหลาเด้อจ้าหมูกระทะบ่ทันได้เจอ กินหมูกระทะเหรอ
<laughs>
ซื้ออันนี้ก่อน
ไปเดี๋ยวเข้าไป
หมูกระทะบ่
คุณจะถ่ายรูปนั่นไหม
เอาจะไปแล้ว ไม่รู้แน่
อ่าเนี่ย
มึงไม่กินแล้วก็กลับมาแล้วก็กลับ ยายมอดแก้มคนยายมอดกับยายวัดไปอยู่วงสองลูก แก้มคนไหนลูกแก้ม
มาเบิ่งเอา ไปถ่ายรูปเดียวเอาวัน
เห็นเห็นเห็นแก้มคนไหนลูก เดี๋ยวหาก่อนนะ คนนี้หรือเปล่าใช่ไหมไม่แก้มคนนี้เหรอ
เป็นไงสีนี่เดี๋ยววะเว้ยโอเคปะ สีมือว่าว่าผู้ใดถ่ายมันนู่ขนาดถ่ายอีใส่นั่นน่ะ
อันนี้คนไหนพี่เบียร์
สีชมพูหมดแล้วมั้งไม่มีสีชมพูครับ
หมดแล้ว
มีสีเขียวครับ
นู่นนะลูกสีชมพูเบอร์อะไรอะลูก อ๋ออ๋อ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถามมาหอดเมืองพี่น้อง เอาบังกล่องกันเลย แป้งแป้งหลบทาง เอาเอา
เอาไม่หอดโต๊ะสนุก พระเอก ไม่ต้องสนุก
เอา อ๋อชาร์จแบตเอามาชาร์จแบต ได้รุ่นไหน
ขอเล่นหน่อยไม่ได้เหรอ
กำลังเดินทางไปครับโอเคครับเจอกันนะครับเจอกันนะครับทักทายได้นะครับมา มาแล้วเจอกันนะครับเย็นนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแม่ครับแม่ครับ
ขี่หางไว้น้ำเด้อ
เตอร์หมด
ถ่ายรูป
แม่ทำไมไม่ถ่าย
ยังถ่ายคลิปอยู่
ไม่หน่อยย่างกลับไป
หืม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อยู่อันนี้อยู่
บัตรจ้าได้หลายเรื่อง
จ้า
แม่หน่อยไม่ได้มาบอก
แต่กระถินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งวันที่สามสิบจ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญเลยจ้าไม่ได้ไปก็ร่วม ทำบุญได้นะคะ แล้วก็
บัตรเท่าไหร่เอ่ย
บัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ราคามาตรฐาน
หางตั๋วลุ้นรางวัลได้ค่ะเดี๋ยวเรา
งัวกับไป
เดี๋ยวเราเก็บไปจับสลากกันที่เรา
เออเอาก็สัญญาจะมาจี จบน้องเพลง เพลงอันนี้จ้ามันมาเกิดเตยละมันหนีไปใจมันอยากนอน
โบแมนแต่เพลงชมรมสาวโบเพอเด้มีสิ่งอย่างกับคนสามเทียม
เออ
มีสิทธิ์เฮีย
วนไปวนมาอยู่หมองเก้านั่นล่ะ
รับเสียหาน้องลูกของคนได้ยัง
ระวังรถอู้เกือบนิดเดียวลูกเอ้ยใครอ่ะ
จับ
ระวังระวังจับไว้โอ้ยตายแล้วโอ้ยเสียวเลย
ลองมาให้เพลงมันจบไงแม่
ไม่เนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวยสวยที่สุดจึงได้มา เมื่อวานนี้ไปไหม ค่อยสบายเป็นไข้
เหนื่อยเหนื่อย
นี่ยังไม่ค่อยดีเลยดูเดี๋ยวยังมาไก่ได้หรอว่าปล่อยเชื่อได้โมเลย
โมแมน มันบ่แมนไม่เต็งมันบ่ได้ลองโดนแล้วบัดนี้นี่อันมาลองเนาะไอ้แก้วไอ้แก้วมาหากูว่าไอ้แก้วไอ้แก้วว่าสั่น
ขอบคุณนะคะนี่น้องอุ๋งอิงค่ะน้องอุ๋งอิงค่ะใครอยากเห็นอุ๋งอิงมาเลยใครจะซื้อตั๋วร้อยยี่สิบบาทวันที่สามสิบนะคะงานบ้านน้องงานกฐินด้วยพี่น้อง
จับถือไม่เกิดแค่ว่าลองเพลงถือที่
สามสิบตุลา
หนึ่งร้อยยี่สิบหรือร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ แถมให้สิบบาท
จะไปแถมให้เขาได้ไงผมซื้อมาแล้วอยู่ในกระเป๋าผม
ซื้อแล้วร้อยยี่สิบ
ตัวผมซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวตัวโชคอยู่นี่แหละอุดหนุนแล้ว
อุดหนุนไปทางโทรศัพท์ อุดหนุนอุดหนุนไปทางนู่น
เสื้อสีชมพูหมดแล้ว
ซื้อบัตรซอยล่ะแน่จ้า
เสื้อสีชมพู
ซื้อแล้วซื้อแล้วพ่อซื้อแล้วเราจะไป
ซื้อแล้วจ้า
ซื้ออีกได้ได้จ้ะ
ทำบุญ จะไปทำบุญที่นู่น
จะไปทำบุญอีกตัวนั้น
ซื้ออีกได้นะ
จะไปทำบุญจะไปให้มาลัยด้วย วันที่วันที่สามสิบ ให้พี่เลี้ยงด้วย
บ่ยอมจากความแม่งามเนาะ งามเนาะอันผู้อยู่ยืนอยู่นี่ นั่นน่ะ
ไม่
ว้าว
จับ
เออแล้วมันจับมือหวาน
จับมือจับมือ
ซื้อบัตรซอยแน่จ้าเอา
ซื้อบัตรซอยลาเนี่ย ใครใครจะสั่งซื้อก็ซื้อได้ใน
สร้างให้ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
อยู่ในเพจนะคะเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
จบ
เดี๋ยวถ้ามาคืนนี้มาซื้อเลยค่ะมาซื้อเลย
ยามออกรันเวย์